เอ้ยมาครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมกับสิเฮ็ดตำบักหุ่งครับแล้วก็มีปีกไก่แล้วก็ได้ปลาดุกมานี่ ใส่ขนมจีนครับ ข้าวปุ้นครับผม เป็นซั่วนะเป็นซั่ว ซั่วปูปลาแดกครับ ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอัน ตำบักหุ่งกินกันครับ สิเป็นการอัน ปูสาดเฮ็ดเอ้ย นานส่ำใดแล้วบ่ได้ปูสาดเฮ็ดแนวกิน ก็สิเป็นมื้อนี้แหละครับ <laughs> เอ้ยมาครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมก็สิเฮ็ด ได้เป็น ตำบักหุ่งครับแล้วก็มี ปีกไก่นี่ปีกไก่บวกน่องครับได้มา2อันแล้วก็ได้ปลาดุกมา นี่ อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาย่างกันก่อนแล้วค่อยมาตำบักหุ่งครับ ปลาดุกตัวยังไงเลยว่ะ อ่ะ ไปครับเริ่มกันเลยครับขั้นตอนแรก พริกใส่ไป มักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็แล้วแต่สไตล์ครับบ่คือกัน ผมก็ประมาณนี้แหละครับ4 เม็ดก็เอาละ <laughs> 4 เม็ดก็เพียงพอแล้วสำหรับผม ตามไปก็ต้องเบิ่งใกล้ไปครับเดี๋ยวใกล้สิไหม้ ปลาดุกก็สิไหม้นั่นหนังติดแล้วบัดนี้ เอา เนาะ ไฟหน่อยๆ มะเขือ ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อย แล้วแต่คนมัก มักหลายใส่หลาย บักนาวนี่ขาดบ่ได้ สิใส่อันปูครับผม ได้ปูมากครับ ปูมีไข่พร้อม จัดไป โอ้ มีไข่ทุกตัว วันนี้ก็สิใส่อัน เส้นบกอครับ นำลงไป เอา ปรุงได้บัดเนี่ย ปลาแดกก็ได้มาแถวบ้านนี่แหละครับผมแบบเป็นปลาแดกแถวบ้านอย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มอู้ย ปากบอกอย่าเยอะนะแต่เจ้าของทำพลาดครับทำพลาด อ้าวบาดเนี่ย นัวๆจักหน่อย ปลานิดเดียว ปลาหลายแล้ว บักนาวตามครับ สูตรเด็ด เด็ดบักนัดนี่แหละ อ๋อบัดเนี่ย คิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ <laughs> ไก่เดี๋ยวไก่ไหม้เดี๋ยวไก่ไหม้ ไก่จะไหม้ปลาจะไหม้หรือเปล่า ไม่ไหม้หรือไม่รู้ ท่าทางจะไม่รู้มากกว่านะครับผม วันนี้ก็ อยู่บ้านครับบ่ได้ไปไสครับบ่ได้ออกเดินทางก็เลยว่าอันนี้แหละ สิเฮ็ดอันแนวกินครับส้มตำก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว คือสิเป็นมื้อนี้แหละ ที่ได้อยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดแนวกินอยู่บ้านครับ ซิมก่อน แจ๋วเลย ใส่ขนมจีนครับ ขอบคุณครับผม เป็นซั่วนะเป็นซั่ว ซั่วปูปลาแดกครับ ไปจัดจาน อากาศกำลังดีครับ ฝนนี่ก็สิตกแหล่บ่ตกแหล่ในบ้านผมก็ได้ <laughs> อ๋อ ใกล้แล้วครับ ไก่ใกล้แล้วครับ ปลาก็ใกล้ครับ ใกล้สุก <laughs> ใกล้ไหม้ <laughs> ปลาดู ปลาน่าจะสุกแล้วแหละได้ละปลาเนี่ย รอไก่อย่างเดียวเนี่ย กินไก่ดิบก็ไม่ได้นะ ท้องจะเสีย ไปครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ตำบักหุ่งผม ปลาดุก ดุกอุ้ย <laughs> ปลาดุกอะไรอุ้ยปลาดุกอุ้ย <laughs> รอไก่แป๊บนึงนะครับ เสร็จแล้วครับไก่เรา ลงไปปึ้ง ปึ้ง โอเค มาพี่น้อง มาลองซิมันครับ ตำบักหุ่งเด็ดสูตรบักนัดอติรุตครับผม ได้เป็น ข้าวปุ้นเนาะแล้วก็ ปลาดุก ครับ เนื้อปลาดุก ฉ่ำๆเลย สุกกำลังดีครับ ใส่กับบักหุ่ง ยอด แต่ไก่ครับ ย่างกำลังดีเลย <laughs> มาลองซิมกัน เหลืองเลยครับ เอาเรื่อง เฮ็ดเองอยู่บ้านนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่อย่างไร ง่ายๆชิวๆ ไก่ก็ดีมากเลย ไก่กำลังปลาแดก ปลาดุกก็แซ่บ ที่ว่าสิย่างบ่สุก บ่สุกกำลังดีเลยครับ ผักหยังเนาะเนี่ย เขาว่าผักหยัง ข้อยก็บ่ฮู้ชื่อดอก <laughs> กินไปอย่างเดียว แซ่บว่ะ ที่สุดอะ แก้วนัทเจอโน่น นัทJourney เร็วๆ นี้ครับ <laughs> เร็วๆ นี้ครับ